สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในแอป Tinkercad กันนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาสอนการต่อวงจรของข้อที่หนึ่งนะครับ วงจรข้อที่หนึ่งเราก็จะใช้ ก็จะมีตัว O นะครับ หรือว่า เจ็ดสี่สามสอง นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เอาใส่ไว้เลยนะครับ การค้นหาเราก็ค้นหาอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมาครับเราก็จะใช้เป็น เจ็ดสี่ศูนย์แปด นะครับ หรือว่าตัว แอน นะครับ ก็หนึ่งตัวครับ ส่วนตัวท้ายนะครับก็จะเป็นตัว not นะครับ ก็คือ เจ็ดสี่ศูนย์สี่ นะครับ หนึ่งตัวนะครับ นี่ก็คือในการต่อวงจรตัวที่หนึ่งนะครับ เอ้ยวงจรข้อที่หนึ่งนะครับ ก่อนเราจะต่อนะครับเราก็ต้องมี power supply นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า power supply เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ลากออกมาไว้ตรงนี้เลยนะครับ พอเรามี power supply แล้วครับ เราก็ต้องมีสวิตช์นะครับ ก็เราจะใช้สวิตช์อยู่ที่สามตัวนะครับ ก็คือสวิตช์ A สวิตช์ B แล้วก็สวิตช์ C นะครับ เราพิมพ์คำว่าสวิตช์เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกเอาเลยนะครับ แล้วก็เอามาสามตัวนะครับ ตอนนี้เราก็มีสวิตช์ครบทั้งสามตัวแล้วนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ เราก็จะเป็นสวิตช์ A นะครับ ส่วนตัวที่สองก็จะเป็นสวิตช์ B นะครับ ตัวที่สามก็จะเป็นสวิตช์ C นะครับ ต่อมาก็คือการต่อวงจรนะครับ การต่อวงจรครับ เราก็จะใช้สายนะครับ ต่อจาก power supply นะครับ มาใส่ที่สวิตช์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อจากอีกตัวนี้นะครับ เราก็ต่อจาก power supply อีกเหมือนเดิมนะครับ ไปเข้าอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือสวิตช์ตัวที่สองนะครับ ถ้าไม่ตรงก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นสวิตช์สายไฟที่เข้าสวิตช์ตัวที่สามนะครับ ก็คือสวิตช์ตัวที่ตัว C นะครับ ตอนนี้เราก็ต่อไฟเข้าสวิตช์ครบทั้งสามตัวแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ เอาสายไฟออกนะครับ ไปเข้า ตาม ไอ ซี ตัวต่างๆนะครับ ตามโจทย์ที่เราได้กำหนดมานะครับ ก็คือนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือ จะเป็น A or B นะครับ ก็คือเอาสวิตช์ A และสวิตช์ B นะครับ ไปเข้าตัว O นะครับ หรือว่า เจ็ดสี่สามสอง นะครับ ผมขอเปลี่ยนสีนะครับ สวิตช์ A ผมก็ขอเป็น สายสีแดงนะครับ ก็ไปเข้า O เลยนะครับ ก็จะเข้าที่ ขาที่หนึ่งนะครับ ขอไปนับก่อนอื่นเราก็ต้องต่อสายกาวแล้วก็ สายไฟกันก่อนเลยนะครับ การต่อนะครับก็สายไฟผมก็ขอเป็น สีส้มนะครับ สายไฟนะครับ ไม่สายไฟสีเขียวนะครับ ส่วนสายกาวก็จะเป็นสีดำนะครับ ต่อไปเราก็จะต่อให้มันถึงกันนะครับ นี่ก็คือมันต่อถึงกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็คือ ขาที่สิบสี่นะครับ เราก็ต้องต่อใส่ไฟนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ส่วนขาที่แปดนะครับ ไม่ขอไปขาที่เจ็ดนะครับ เราก็ต้องต่อใส่กาวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือเราจะมาไล่วงจรกันต่อนะครับ ก็คือสาย A เราเป็นสีแดงนะครับ สาย B เราจะเป็นสีส้มนะครับ ก็คือออกนะครับ แล้วก็เข้าขาที่สองนะครับ แล้วต่อไปนะครับก็คือ เราจะเอา ออกขาที่สามนะครับ ใส่ออกเราเป็นสีเหลืองนะครับ ออกขาที่สามนะครับมันก็จะ ไปเชื่อมต่อ กับ ขาต่อไปนะครับก็คือ เราจะเอาไปอกับ C นะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ส่วน C ผมก็ขอเป็นสีม่วงนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะไล่ไปทีละตัวนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเอา ขานี้นะครับก็คือขาออกนะครับไปเข้าแอนไว้นะครับไปเข้าแอนรอไว้นะครับ ผมขอเป็นสีฟ้านะครับ แอนก็คือเจ็ดสี่ศูนย์แปดนะครับ ก็เข้ารอไว้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือจะเป็น A bar นะครับ A bar ก็คือ เราจะต้องเอา A ไปผ่านกับ not ก่อนนะครับ เราก็เอา A นะครับไปผ่านกับ not ก่อนนะครับก็คือ เราจะเอาไปใส่กับเจ็ดสี่ศูนย์สี่นะครับ เจ็ดสี่ศูนย์สี่นะครับก็คือถ้าขาในถ้าไฟตัวนี้เข้าก็คือ ออกเลยนะครับเราจะไม่ได้เข้าเป็นคู่เหมือน กับเจ็ดสี่สามสองและก็เจ็ดสี่ศูนย์แปดนะครับ แล้วก็ อย่างเช่นเอาเข้าขาหนึ่งนะครับเราก็ออกขาสองเลยนะครับ แล้วก็มาดูตามวงจรนะครับ A bar นะครับ A bar ก็จะ ไปเข้า and นะครับ A bar ผมก็เอาเป็นสีชมพูนะครับ A bar นะครับก็คือไปเข้า and นะครับ and ก็จะไม่ใช่ขาเดียวกันกับตัวนี้นะครับก็คือมันจะอยู่คนละขานะครับ ก็คือจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือ มันจะไปออกับ B นะครับ B เราก็ เอ้ยขอไปครับมันจะไป and กับ B นะครับ B เราก็เป็นสีส้มนะครับ เราก็มา and กันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับเราก็มาดูวงจรนะครับก็คือ A bar and B มันก็จะไป อกับ B แล้วก็ C bar นะครับเราก็เอา ขาออกตัวนี้ครับผมจะไปสีน้ำตาลนะครับก็คือ ไปเข้า and ไว้รอเลยนะครับ ไปคอไปครับไปเข้า อไว้รอเลยนะครับ เข้า อนะครับเราก็จะเข้าที่ขาเก้าและขาสิบนะครับแล้วก็ไฟออกก็จะออกเป็นขาแปดนะครับ ทีนี้เราก็เข้า อไว้แล้วนะครับ ต่อมานะครับก็คือเราจะเอา A ขอแบบ B bar B bar เราก็ C ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ก็เราก็จะเอาไปเข้ากับ ขาน็อตนะครับ ก็จะเข้าเป็นขาสามนะครับ เข้าขาสามแล้วก็จะออกเป็นขาที่สี่นะครับ ขาออกผมก็ขอเป็นสีเทานะครับ เราก็เอาไป and กับ and กับ B นะครับ C bar and กับ B นะครับ ก็เอาเข้าขาเก้านะครับ ขอไปเข้าขาสิบนะครับ ส่วน B นะครับ B เราก็จะเอาเข้าขาเก้านะครับ B ก็คือสีส้มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเอาไปเข้าขา O นะครับ เอ้ยไปเข้า ไอ ซี O นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ ก็คือขาออกนะครับ สายสีขาวนี่ครับ เราก็จะเอาไปเข้า O นะครับ O ก็คือ เจ็ด สี่ สาม สอง นะครับ ก็จะเข้ากับ A bar and ด้วย B ที่เราเอามาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือสีน้ำตาลนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือขาออกขา ขาออกขานี้นะครับก็คือ จะไปเข้ากับ ไปเข้ากับ and ตัวนี้นะครับ ที่เราได้รอไว้แล้วนะครับ ก็คือ ก่อนหน้านี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ ตอนนี้เราก็ได้ครบวงจรแล้วนะครับ วงจรก็คือ A O B O C นะครับ and ด้วย A bar and B O B and C bar นะครับ ต่อไปนะครับขานี้นะครับก็คือจะออกมาเป็นขา Y นะครับ ขา Y นะผมก็จะขอเอาเป็น ขา Y ก็เป็น สีเทานะครับ สีเทามันซ้ำนะครับ ก็เอาเป็นสีแดงนะครับ ขา Y ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ขา Y นะครับก็คือเราจะดึงออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ ไปเข้ากับ แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องค้นหา แอล อี ดี ก่อนนะครับ ค้นหาแล้วก็ที่เดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แอล อี ดี แล้วก็ลากมาหนึ่งหลอดนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ต่อมานะครับเราก็คือเราจะต่อสายกาวเข้ากับ แอล อี ดี นะครับ ก็คือ ต่อเข้าตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็คือการต่อวงจรที่ สมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิปการทดลองนะครับ ผมก็มีไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เราก็สามารถไปดูกันได้นะครับ ขอบคุณครับ